สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เอ่อ ครูปู สอนนักเรียนค้างอยู่ในตัวชี้วัดครั้งที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่า เอ่อ ตัวชี้วัดครั้งที่สี่เนี่ยหากเปิดมานะคะ เราจะมีการทบทวนในเรื่องของ เอ่อ ตัวชี้วัดครั้งที่สี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ เพราะว่า เอ่อ ที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการเรียนตัวชี้วัดครั้งที่สี่นี่ เรายังไม่ได้เรียนกันแบบเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะครูปูจะอธิบายนักเรียนผ่านคลิปวิดีโอออนไลน์ไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวกลับมานะคะ สัปดาห์หน้าก่อนสอบอย่างไรก็แล้วแต่ครูปูก็จะพยายามอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่เข้าใจนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาของตัวชี้วัดครั้งที่สี่เราจะสอบในเรื่องของ การแสดงนาฏศิลป์ประเภทคู่ และหมู่ เพลงรำวงมาตรฐาน ความเป็นมาของนาฏศิลป์ การทำความเคารพก่อนเรียนและก่อนแสดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย นักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือ เล่มนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมๆกับครูปูเลยนะคะ สำหรับ ตัวชี้วัดครั้งที่สี่เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่แปดค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทย นักเรียนต้องเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ ดูไปพร้อมๆกับครูปูเลยนะคะ อันไหนนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนก็อย่ากังวลนะคะ เปิดคลิปย้อนกลับมาดูหลายๆครั้ง หรือถ้าครูปูอธิบายไม่เข้าใจ วันที่เรามาเจอกันในวันเปิดเรียน เพิ่มเติมกันใหม่ได้นะคะ สำหรับเรื่องแรกค่ะ การแสดงความเคารพในการเรียน การแสดงนาฏศิลป์ไทย และการแสดงนาฏศิลป์สากล เริ่ม เริ่มด้วยข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การแสดงความเคารพนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยเนี่ยจะต้องมี เอ่อ พิธีไหว้ครูนะคะ จะต้องมีการไหว้ครู ทีนี้ลูกมาดูข้อย่อย ข้อย่อย ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งย่อย เมื่อมีพิธีไหว้ครูจะต้องรู้ความหมาย ของพิธีไหว้ครูค่ะ การไหว้ครูคือการแสดงความเคารพกตัญญูกตเวทีแด่ครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดความรู้ อบรมสั่งสอนให้มีวิชาความรู้ติดตัว เพื่อนำไปประกอบอาชีพนะคะเอ่ออย่างนักเรียนที่เรียนโรงเรียนเรานะคะ นักเรียนจะรู้นักเรียนจะเจอเอ่อทุกๆปีการศึกษา เปิดเทอมเทอมหนึ่งมาปุ๊บรู้สึกว่าจะช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีเลย เราจะมีพิธีไหว้ครูนะคะ ก็คือเพื่อมอบตัวเป็นศิษย์แด่ครูบาอาจารย์ เพื่อแสดงถึงความเคารพครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนเรานะคะ ทีนี้ในการไหว้ครูในวิชานาฏศิลป์ก็เช่นเดียวกันนะคะ พิธีไหว้ครูนาฏศิลป์เนี่ยจะมีหลายรูปแบบเลย ถ้านักเรียนเคยดูนะคะ หรือเคยใครเคยไป ประกอบพิธีไหว้ครูในเรื่องของไหว้ครูนาฏศิลป์ ก็จะมีการมอบครู จะมีการครอบครูนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนไม่เคยดู นักเรียนลองเปิดเข้าไปใน YouTube ใน Google ไปหาดูนะคะ พิธีไหว้ครูนาฏศิลป์เป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของ ข้อที่สองย่อย ประวัติและพิธีไหว้ครูค่ะ อันนี้เอาไหว้ครูโดยทั่วๆไปก่อนนะคะ หรือไหว้ครูนาฏศิลป์ก็เช่นเดียวกันทำเหมือนกันนะคะ พิธีไหว้ครูมีมาตั้งแต่โบราณ นิยมจัดในวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันครูที่มีตำนานเทพเจ้า พระพฤหัสบดี และต้องไม่ตรงกับวันพระด้วยนะคะ วันพฤหัสนั้นต้องไม่ตรงกับวันพระ เราถึงจะมีพิธีไหว้ครูได้ค่ะ นิยมจัดในเดือนที่เป็นเลขคู่ ยกเว้นเดือนเก้าเดือนเดียวที่อนุโลม เพราะถือว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลค่ะ แล้วก็ พิธีไหว้ครูเนี่ยจะประกอบกันในวันข้างขึ้น ซึ่งถือว่าวันข้างขึ้นนี่จะถือเป็นวันฟูค่ะ ส่วนวันข้างแรมถือว่าเป็นวันจม เขาจะไม่นิยมประกอบพิธีกันนะคะ เอาละดูหน้าต่อไปกันเลย หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ ข้อที่สาม ลักษณะของพิธีไหว้ครูนะคะ นี้เป็นพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์ เอ่อ ข้อสามใหญ่นะคะ สามจุดหนึ่ง มาดู สามจุดหนึ่ง ข้อย่อยๆนะคะ พิธีสวดมนต์เย็น ก่อนจะถึงวันไหว้ครูจริงนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครู วันนี้นะคะ ตอนเย็นจะมีการทำพิธี ก็คือพิธีสวดมนต์เย็นนะคะ ก็ จะเป็นพิธีสงฆ์ที่มักนิยมทำก่อนไหว้ครูหนึ่งวันค่ะ ต่อไปพิธีไหว้ครู คือการสำรวมใจรำลึกถึงพระคุณของครู ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์นั่นก็คือพิธีไหว้ครูจริงที่ตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปดูข้อที่สาม ถ้านักเรียนมีหนังสือในมือนะคะ นักเรียนดูตามครูปูไปด้วยเลยนะคะ พิธีครอบครูค่ะ อันนี้จะใช้สำหรับ การนำศีรษะครูนะคะ นักเรียนดูภาพไปด้วย การนำศีรษะครูมาครอบเพื่อรับศิษย์ ให้ลูกเนี่ยได้มาเป็นศิษย์ของเอ่อการรำไทยหรือว่าการเรียนดนตรีไทยจะใช้ศีรษะของครู ครูบาอาจารย์ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่อเรามองไม่เห็นนะคะ มีศีรษะทำพิธีแล้วก็ครอบสวมไปที่ศีรษะของนักเรียนเพื่อทำพิธีนะคะเอ่อรับเป็นศิษย์นะคะ ต่อไปพิธีมอบค่ะ พิธีมอบนี้เป็นพิธีขั้นตอนที่สูงที่สุดก็คือการได้รับมอบความรู้ความเป็นครูในพิธีมอบครู จะนำอาวุธค่ะ อาวุธที่ใช้ในการ เอ่อ แสดงนาฏศิลป์มามัดรวมกัน แล้วก็จะเอ่อบริกรรมภาวนาคาถานะคะ ให้ศิษย์เนี่ยน้อมรับนะคะ พิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีเอ่อ ที่นิยมแล้วก็ยังปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ยังมีนะคะ เขาเรียกว่าพิธีมอบค่ะ หากนักเรียนไม่เข้าใจที่ครูปูอธิบายนะคะ นักเรียนสามารถเปิดย้อนไปดู เอ่อ คำพูดของครูแล้วก็ดู เอ่อ ใน YouTube นะคะ ดูใน Google ประกอบไปด้วยได้เลยนะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปข้อต่อไปเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประโยชน์ของการไหว้ครูค่ะ การไหว้ครูนะคะ ข้อหนึ่ง เป็นการสร้างศิษย์ให้มีความเชื่อมั่น ในวิชาความรู้ที่ได้เรียนมา และทำให้กล้าแสดงออก ก็คือเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ทำให้เกิดความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเป็นศิษย์ที่มีครูเดียวกันค่ะ สาม สามารถนำวิชาความรู้ที่เรียนมาไปถ่ายทอดได้ด้วยความมั่นใจ สี่ ทำให้มีความรู้ความเข้าใจพิธีกรรมด้านนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า เป็นการขอขมาครูเมื่อทำในสิ่งที่ผิดพลาดลงไปนะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ไหว้ครูหากศิษย์คนใดทำอะไรพลาดพลั้งทำผิดไปก็จะได้เป็นการประกอบพิธีการขอขมาไปด้วย และนี่คือประโยชน์ของพิธีไหว้ครูค่ะ ต่อไป การทำความเคารพในการเรียนนาฏศิลป์สากลค่ะ การแสดงนาฏศิลป์สากลในแต่ละวัฒนธรรมมีวิธีการทำความเคารพที่ต่างกัน นิยมกันมากเลยจะเป็นการโค้งคำนับก่อนการแสดง เช่นการแสดงละครบนเวทีละครบรอดเวย์นะคะ ผู้แสดงจะต้องมีการโค้งคำนับรับกันก่อนระหว่างผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เอ่อของไทยก็มีนะคะ ของไทยก็เอ่ออย่างเช่น ตัวอย่างการแสดงรำวงมาตรฐาน การรำวงมาตรฐานจะเป็นการแสดงความเคารพกันก่อนรำ ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะต้องยกมือไหว้ผู้ชาย แล้วผู้ชายก็จะน้อมเอ่อรับไหว้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการถอนสายบัวและการโค้งคำนับตอบรับกันนะคะ อันนี้เนี่ยเอ่อเป็นสิ่งที่จะต้องทำก่อนการแสดงนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบนี้เป็นเรื่องของการแสดงความเคารพ การรำวงมาตรฐานอย่างที่ครูปูพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ เมื่อกี้ครูปูยกตัวอย่างการแสดงความเคารพ การแสดงรำวงมาตรฐานก็คือฝ่ายหญิงจะพนมมือไหว้แล้วก็ฝ่ายชายจะเป็นผู้รับนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการถอนสายบัวแล้วก็ผู้ชายโค้งคำนับ และการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงที่เราเรียกว่าการแสดงเป็นหมู่ก็คือรำตั้งแต่สองคนขึ้นไปเป็นการแสดงประเภทรำหมู่ค่ะ ยกตัวอย่างเพลงรำวงมาตรฐาน ทีนี้ในชั้นเรียนของป .สี่ นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนเพลงรำวงมาตรฐาน ซึ่งเพลงรำวงมาตรฐานนี้นักเรียนได้เรียนผ่านกันมาทุกๆปีนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ เพลงรำวงมาตรฐานจะเป็นเพลงบังคับ ซึ่งมีทั้งหมดสิบเพลงนะคะ เป็นเพลงที่บังคับกำหนดขึ้นมาเป็นแบบแผนที่ตายตัว และในแต่ละเพลงจะใช้ท่ารำไม่ซ้ำท่ากัน หนึ่งเพลง บางเพลงจะมีแค่หนึ่งท่า ส่วนบางเพลงจะมีสองท่านะคะ มีทั้งหมดสิบเพลงด้วยกันค่ะสำหรับในชั้นเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนเพลงชาวไทยและเพลงรำซิมารำค่ะ นักเรียนดูประวัติของเพลงชาวไทยด้วยนะคะ เนื้อร้องเนี่ยเอ่อเนื้อร้องเพลงชาวไทยนะคะเจมื่นมนิตเรศนะคะมนิตนเรศเฉลิมเสวตนันท์ค่ะ เป็นผู้แต่งเนื้อร้องนะคะส่วนทำนองก็คือกรมศิลปากรเป็นผู้แต่งท่ารำที่ใช้รำเพลงชาวไทยใช้ท่ารำท่าเดียวก็คือท่าชักแป้งผัดหน้าส่วนท่ารำชักแป้งผัดหน้าจะเป็นอย่างไรครูปูจะมีคลิปวิดีโอเปิดให้นักเรียนชมพร้อมกับ นักเรียนฝึกร้องเพลงไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เมื่อเรากลับมาเจอกันในคาบนะคะครูปูจะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่ารำ ท่าชักแป้งผัดหน้าในเพลงชาวไทยพร้อมทั้งฝึกร้องให้ได้ค่ะไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเพลงชาวไทยเพลงรำวงมาตรฐานเนี่ยเด็กๆหลายคนนะคะได้ยินชื่อเพลงได้เคยเห็นท่ารำ เนื่องจากมีเพื่อนๆของเรานะคะเป็นตัวแทนในการร่วมแข่งขันนะคะงาน ทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมเพื่อนๆเราได้เป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตค่ะไปแข่งระดับภาคแล้วก็ไปแข่งระดับประเทศกันมาแล้วนะคะคว้ารางวัลเหรียญทองกันมาหลายรางวัลแล้วด้วยนะคะเชื่อว่าในระหว่างที่ครูปูฝึกซ้อมให้กับเพื่อนๆของเรานั้นเด็กๆหลายคนก็คงจะได้ดูนะคะและสำหรับการเรียนโปรแกรมนาฏศิลป์ในช่วงนี้ครูปูก็ พยายามฝึกปฏิบัตินะคะให้นักเรียนที่เรียนโปรแกรมนาฏศิลป์ได้รำเพลงรำวงมาตรฐานเป็นทั้งสิบเพลงนะคะ ตอนนี้กำลังฝึกปฏิบัติกันอยู่นะคะต่อไปค่ะ อีกเพลงหนึ่งค่ะ เพลงรำซิมารำค่ะ ผู้แต่ง เนื้อร้องของเพลงรำซิมารำคนเดียวกันนะคะ จะหมื่นมานิตนเรศค่ะ หรือเฉลิมเสวตนันท์ค่ะ ส่วนทำนองก็คือเป็นของอาจารย์มนตรีตราโมทค่ะ ท่ารำที่ใช้คือท่ารำสาย ท่ารำสายในเพลงรำซิมารำจะเป็นอย่างไร นักเรียนไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็ได้ชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วทั้งสองเพลงก็คือเพลงชาวไทยและเพลงรำซิมารำนะคะ อย่างที่ครูปูบอกไปเมื่อข้างต้นนะคะ เมื่อเราเปิดถึงมาเจอกันในชั่วโมงเรียน เดี๋ยวเราจะลองฝึกปฏิบัติเพลงนี้กันไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนต้องร้องเพลงให้ได้ แล้วก็ปฏิบัติท่ารำให้ได้ด้วยนะคะ ไม่ยากเลยสำหรับวันนี้ค่ะ ครูปูมีการบ้านให้นักเรียนชั้นป .สี่ หนึ่งเรื่องนะคะ ให้นักเรียนนะคะสรุปเรื่องที่ ครูปูพูด เมื่อกี้นะคะ ไม่ไม่เอาเรื่องประวัติของการไหว้ครูเอาเรื่องรำวงมาตรฐาน เมื่อกี้ครูปูพูดไปถึงการรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสิบเพลงด้วยกัน ประกอบไปด้วยเพลงอะไรบ้างทั้ง สิบ เพลง ลองให้นักเรียนไปค้นคว้าเพิ่มเติมมาแล้วเขียนลงไปในใบงานนะคะนำมาส่งครูปูทั้งหมดมี สิบ เพลงด้วยกัน จะทำเป็น mind map ก็ได้หรือเขียนเป็นข้อข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ สิบ เพลงนะคะนำมาส่งครูปูในวันที่เปิดเรียนนะคะ ฝากไว้ด้วย หนึ่ง ภาระงานค่ะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ